การที่จะเล่นฟุตบอลได้มันก็ต้องอยู่ด้วย basic ครับ ก็อย่างแรกเลยก็จะมาสอนเดาบอลครับ ก็ ต่อไปก็เป็นแบบการดึงง่ายๆครับดึง เข้ามาดู step นี้ช้าๆกันนะครับ ครับก็ต่อไปก็ คลึงกับดูดนะครับ ก็ส่วนการคลึงเนี่ยเหมือนแบบใช้ในการหลอกคู่ต่อสู้ครับ ส่วนการดูดนี่ใช้เวลาลูกบอลอยู่กลางอากาศครับ ก็มาดูกันดีกว่าครับ อันนี้ก็คลึงก่อนนะครับคลึง ต่อไปก็ดูด ครับก็วันนี้เหมือนแบบมาสอน เบสิกพื้นฐานที่นักฟุตบอลทุกคนต้องมีครับ และที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักฟุตบอลก็ต้องมีรองเท้าที่ดีครับ อย่างโตเกียวสไตรเกอร์ก็อยาก เชิญชวนน้องๆมาสัมผัส ฟุตบอลแล้วก็รองเท้าโตเกียวสไตรเกอร์เหมือนผมนะครับ